ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 10 อันดับหูฟังบลูทูธปี 2024 กันค่ะ ซึ่งเราได้คัดสรรมาอย่างดีจากหลากหลายแบรนด์ชั้นนำ ทั้งเรื่องคุณภาพเสียง การตัดเสียงรบกวน การเชื่อมต่อที่เสถียร และการออกแบบที่สวยงาม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่รักการฟังเพลง คนที่ต้องการหูฟังสำหรับออกกำลังกาย หรือคนที่ต้องการหูฟังที่ทำงานได้หลายฟังก์ชัน วิดีโอนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อันดับ 1 Xiaomi Redmi Buds 4 Lite หูฟัง Xiaomi Redmi Buds 4 Lite เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหูฟังที่ให้คุณภาพเสียงที่ดี ในราคาที่เป็นกันเอง แล้วก็ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานแบบทั้งวันเลยค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือ ดีไซน์กึ่ง in-ear น้ำหนักเบาเพียง 3.9 กรัม ลดเสียงรบกวนในการโทรได้ กันฝุ่นและกันน้ำในระดับ IP54 ไม่ต้องกลัวเหงื่อกระเด็นเลยค่ะ เคสบางและเบา กระเป๋าเล็กแค่ไหนก็ใส่ได้ เชื่อมต่อทันทีหลังจากการเปิดฝาครอบค่ะ อันดับ 2 Apple AirPods 3 Apple AirPods 3 เป็นหนึ่งในหูฟังบลูทูธที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากมีการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกับคุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมค่ะ จุดเด่นเลยก็คือ ดีไซน์ใหม่ในรูปทรงโค้งมน ระบบเสียงตามตำแหน่งพร้อมการติดตามศีรษะแบบ dynamic EQ แบบปรับได้เอง จะปรับเสียงเพลงให้เข้ากับหูของคุณโดยอัตโนมัติค่ะ เซ็นเซอร์แรงกดให้สามารถควบคุมความบันเทิง รับสายหรือวางสายได้ กันน้ำและกันเหงื่อได้ตามมาตรฐาน IPX4 สามารถใส่ออกกำลังกายได้เลยค่ะ อันดับ 3 AUKEY EP-M1S เป็นหูฟังบลูทูธไร้สายที่ได้รับความนิยมในกลุ่มของผู้ใช้ที่กำลังมองหาหูฟังที่คุณภาพเสียงที่ดี ในราคาที่เข้าถึงได้ มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานของผู้ใช้งานได้อย่างครบถ้วนค่ะ จุดเด่นก็คือ มีการเชื่อมต่อที่มั่นคง ซึ่งให้เสียงที่มีความเที่ยงตรงสูง เสียงคมชัด เหมาะสำหรับการฟังเพลงทุกแนวเลยค่ะ การกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IPX5 เหมาะสำหรับทุกสภาวะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ แล้วก็โน้ตบุ๊กได้ค่ะ สามารถใช้งานแยกข้างได้อย่างอิสระ มีฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงได้ อันดับ 4 OPPO Enco Air 3 เป็นหูฟังไร้สาย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหูฟังคุณภาพดี ในราคาประหยัด ให้เสียงเบสหนักแน่น และมีคุณภาพเสียงโดยรวมที่ดีเยี่ยมค่ะ OPPO Enco Air 3 อาจจะเป็นตัวเลือกที่มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจ อย่างเช่น เสียงเบสทรงพลังด้วยไดรเวอร์ขนาด 13.4 มิลลิเมตร ใช้เทคโนโลยีบลูทูธ 5.0 เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็วและก็เสถียรค่ะ ดีไซน์ที่กระทัดรัดและก็สวมใส่สบาย ใช้งานได้ตลอดทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดเลย รองรับการใช้งานได้นานถึง 5 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ อันดับ 5 Xiaomi Redmi Buds 4 Active เป็นหูฟังไร้สายที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งรุ่น ด้วยราคาที่เข้าถึงง่าย และมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจ ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหาหูฟังสักคู่ค่ะ โดยจุดเด่นก็จะมาพร้อมกับตัวไมโครโฟนในตัว เพื่อลดเสียงรอบข้างในขณะสนทนา กันน้ำระดับ IPX4 สามารถใส่ออกกำลังกายได้เลยค่ะ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนาน ใช้งานได้ต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงเลย หูฟังมีดีไซน์ที่กระทัดรัดและก็น้ำหนักเบา สวมใส่สบายได้ตลอดทั้งวันค่ะ อันดับ 6 Edifier TWS1 Pro 2 Edifier TWS1 Pro 2 เป็นหูฟังไร้สายตัดเสียงเงียบที่จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ มาในราคาน่าคบที่มีฟีเจอร์การใช้งานที่ครบครัน ไม่ว่าจะใช้ฟังเพลง ทำงานหรือออกกำลังกาย หูฟังรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีค่ะ จุดเด่นก็คือการลดเสียงรบกวนแบบ Active สูงสุด 43 เดซิเบล ให้เสียงคมชัดและมีเบสที่หนักแน่นค่ะ กันน้ำในระดับ IP65 ทำให้ป้องกันฝุ่นและก็เหงื่อได้ดีเลย เหมาะสำหรับการใช้งานระหว่างการออกกำลังกาย สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง 12 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งเลยทีเดียวค่ะ อันดับ 7 Marshall Minor 3 เป็นหูฟังไร้สายที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรักเสียงเพลง โดยเฉพาะแฟนๆ ของแบรนด์ Marshall ค่ะ รุ่นนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของการดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ก็ทรงพลังค่ะ จุดเด่นก็คือจะมาในรูปทรงแบบ earbud ไม่มีจุก สวมใส่สบายค่ะ ออกแบบด้วยลายฉลุอันเป็นเอกลักษณ์ของ Marshall ปรับแต่งเสียงมาอย่างดีให้เสียงที่คมชัด แล้วก็เบสลึกค่ะ ใช้เทคโนโลยีบลูทูธ 5.2 ที่ทันสมัย เชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เสถียร มีการควบคุมแบบสัมผัสที่สะดวก เล่นเพลง หยุดเพลง รับสายโทรศัพท์ และควบคุมการทำงานต่างๆ ได้อย่างง่ายดายเพียงแค่สัมผัสที่หูฟังค่ะ อันดับ 8 Oppo Enco Buds 2 Oppo Enco Buds 2 เป็นหูฟังไร้สายอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจจาก Oppo ค่ะ โดยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าประทับใจในราคาที่จับต้องได้ ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหาหูฟังไร้สายสักคู่ค่ะ จุดเด่นก็จะมาในดีไซน์แบบ In-ear ค่ะ ที่มีขนาดกระทัดรัดและก็สวมใส่สบาย มาพร้อมกับ driver ขนาด 10 มิลลิเมตรค่ะ ให้เสียงที่ชัดเจนแล้วก็เบสที่หนักแน่น รองรับการฟังเพลงได้หลากหลายแนว เชื่อมต่อด้วยบลูทูธ 5.2 รองรับการชาร์จเร็ว โดยชาร์จเพียง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ มีการควบคุมแบบสัมผัสที่หูฟังอีกด้วย อันดับ 9 Samsung Galaxy Buds 2 Pro เป็นหูฟังไร้สายรุ่นท็อปจาก Samsung เลยค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่สุดล้ำ และก็คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม มีฟีเจอร์การตัดเสียงรบกวน การใช้งานที่สะดวกสบายในราคาที่คุ้มค่า จุดเด่นก็คือ คุณภาพเสียงโน้ตทุกตัวฟังดูเหมือนของจริงค่ะ Active Noise Cancelling ด้วยไมโครโฟน SNR สูงถึง 3 ตัวค่ะ ทำให้ตัดเสียงภายนอกได้มากขึ้น ออกแบบหูฟังให้มีขนาดเล็ก เพื่อให้พอดีกับหูของคุณค่ะ มีการควบคุมแบบสัมผัสที่สะดวกในการเล่น มีคุณสมบัติกันน้ำและเหงื่อในระดับ IPX7 ค่ะ อันดับ 10 Sony WF 1000XM5 เป็นหูฟังบลูทูธไร้สายที่พัฒนาเพื่อให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยมค่ะ ด้วยฟีเจอร์ระดับพรีเมียม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาพร้อมกับ driver ขนาด 8.4 มิลลิเมตรค่ะ ให้เสียงที่คมชัดและก็สมดุล จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือ รองรับการตัดเสียงรบกวนที่มีประสิทธิภาพสูงค่ะ มีโหมดรับเสียงที่ช่วยให้คุณได้ยินเสียงรอบข้างขณะที่ใช้หูฟัง มีการควบคุมแบบสัมผัสที่สะดวกในการเล่น ดีไซน์แบบ in-ear ค่ะ มีขนาดกระทัดรัดและก็น้ำหนักเบา คุณสมบัติกันน้ำและกันเหงื่อระดับ IPX4 ตอบโจทย์ได้ดีทั้งการฟังเพลง การโทรศัพท์ และการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 อันดับหูฟังบลูทูธในปี 2024 นี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ